ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมหลังนี้พิเศษทำมุมโค้งสุขภัณฑ์อันนี้ใช้ของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะไม่เหมือนบ้านหลังอื่นๆที่เคยทาสีสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้อ้อมมีทาวน์เฮาส์ที่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีสายสีชมพูเลยนะคะเป็นหมู่บ้านหทัยราษฎร์พัฒนาค่ะซึ่งอยู่หทัยราษฎร์8นั่นเองค่ะหมู่บ้านนี้นะคะก็คือเขาจะเป็นพื้นที่ยกให้เท่ากับถนนด้านหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะพอยกถนนด้านหน้าเนี่ยในบ้านมันจะต่ำนิดนึงอะดูตรงนี้อ่ะของเก่านี้นะแต่เราทำให้เรียบร้อยแล้วให้เท่ากับถนนเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมแน่นอนรีโนเวทให้ใหม่แล้วทั้งหลังนะคะจากการที่ยกขึ้นขนาดนี้ก็ราคาใช้ได้เหมือนกันนะในการยกพื้นขึ้นมานะคะเพราะว่าแบบหนามากแล้วก็ทำโรงจอดรถตรงนี้มาให้นะคะซึ่งของเดิมมันไม่มีเนาะแล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วก็หลังคาอันนี้ใช้เป็นเหล็กนะคะพื้นหลังคาเนี่ยเป็น PU โฟมเนาะเป็นลายไม้ค่ะจะไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงดังเวลาฝนตกนะคะแล้วก็ไม่ต้องรับน้ำหนักของกระเบื้องมากจนเกินไปด้วยค่ะตกแต่งให้มีความโมเดิร์นมินิมอลหน่อยๆนะคะด้วยสีขาวกับสีเทาประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้ใหม่ทั้งหมดเลยหลายๆคนก็อาจจะกังวลใช่ไหมว่าพอยกพื้นสูงให้เท่ากับตัวถนนแล้วเนี่ยในบ้านจะเตี้ยไหมเข้ามาดูภายในบ้านนี้นะคะก็อ้อมสูงที่167นะคะนี่ไม่เตี้ยเลยนะ มีพื้นที่ตัวบ้านเหลือค่อนข้างสูงโปร่งพอสมควรเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยต่อให้เรายกพื้นเท่ากับตัวถนนแล้วเนี่ยตัวบ้านก็ไม่ได้เตี้ยเลยนะคะเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังนี่เลยเป็นลายไม้นะคะแล้วก็เปลี่ยนฝ้าให้ใหม่ด้วยเป็นฝ้าฉาบเรียบนะทำฝ้าหลุมตกแต่งอะไรใหม่ให้เรียบร้อยนะคะมีแต่งผนังตรงนี้ให้ด้วย เราสามารถวางทีวีตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าเราจะเอาเชลฟ์วางทีวีมาเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะมีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนแถมไว้ให้ด้วยตรงนี้ห้องเก็บของนะคือน่ารักมากเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้เหมือนกันนะจะทำเป็นห้องเก็บของก็ได้หรือว่าจะเป็นห้องนอนของน้องก็ได้ ใครมีน้องหมาน้องแมวนะคะก็คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาไปเลยตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่าเราสามารถมองเขาเห็นจากด้านนอกได้เลยนั่นเองค่ะนี่นะคะมีห้องน้ำให้1ห้องด้วยกันนะก็ตรงนี้เลยเราปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังปูผนังให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยนะคะแล้วก็สุขภัณฑ์อันนี้ใช้ของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะมาตรงนี้ด้านหลังตรงนี้เรามีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วย เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะคะตกแต่งให้แบบอย่างดีเลยปกติเนี่ยมันจะเป็นมุมสี่เหลี่ยมๆใช่ปะหลังนี้พิเศษทำมุมโค้งให้ด้วยช่างใช้ฝีมือพอสมควรนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมมาค่ะก็เป็นครัวที่ต่อเติมเข้ามาให้นะ ทำเคาน์เตอร์ครัวปูนให้นะคะ มีเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันแถมไว้ให้แล้วด้วยนะสำหรับโซนนี้เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยนะคะ ก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วนั่นเองค่ะ มีช่องแสงตรงนี้นะคะ ให้มีแสงธรรมชาติในตอนกลางวันเนี่ยเข้ามาในห้องครัวได้ด้วย จะได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันมืดหรือว่าอึดอัดจนเกินไปนั่นเองค่ะ ขึ้นมาด้านบนบันไดนี้ทาสีเทาให้ด้วยนะ ก็จะไม่เหมือนบ้านหลังอื่นๆที่เคยทาสีนั่นเองก็คือ ปกติจะใช้เป็นสีน้ำตาลเนาะอันนี้ใช้เป็นสีเทา ด้านบนมีทั้งหมด 2 ห้องนอนก็คือห้องด้านนี้แล้วก็ห้องด้านนี้นะ เราไปดูห้องด้านนี้กันก่อน ห้องด้านนี้ก็คือจะเป็นห้องด้านหลังนะ ด้วยความที่ด้านหลังบ้านไม่ได้ใกล้ชิดกันมากก็คือเป็นบ้านในโครงการเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้เช่นเดียวกันค่ะตรงนี้เป็นห้องน้ำด้านบนนะคะนี่เลยตกแต่งอีกสไตล์หนึ่งก็คือจะใช้ความเป็นสีขาวๆเป็นลายไม้แล้วก็มีความเขียวๆใช้ใบไม้นิดหน่อยตกแต่งมาให้ด้วยนะคะสุขภัณฑ์ก็ใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนสุดท้ายนะห้องนอนที่2ด้านหน้านี่เลย ห้องนอนนี้นะคะ เราวางเตียง6 ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะ วางตู้เสื้อผ้าก็ยังวางได้ค่ะ วางโต๊ะเครื่องแป้งไว้ตรงมุมนี้ เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยรับแสงจากหน้าต่างตรงนี้ได้สบายๆเลย มีระเบียงด้านหน้าให้ด้วยเลย ของเดิมนะเขาก็จะเป็นระเบียงเหล็กเนาะเราก็ทำก่ออิฐขึ้นมานะคะ เพิ่มความสวยงามให้มีความแปลกตาขึ้นมาหน่อยจากในโครงการนะคะ ก็จะสวยเด่นแน่นอนค่ะ กับบ้านหลังนี้ในโครงการหทัยราษฎร์พัฒนานะคะ ตั้งอยู่หทัยราษฎร์8นะคะ ใกล้ๆกับตลาดมีนบุรีเลย นั่งรถแค่ต่อเดียวก็ถึงแล้ว มีเนื้อที่ทั้งหมด 17 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ถ้าดูแล้วชอบอยากนัดเยี่ยมชม หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็ทักมาได้ที่เบอร์หลายๆด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ